กว่าหนึ่งทศวรรษที่สร้างสรรค์ กว่าหนึ่งทศวรรษที่พัฒนาต่อยอด หมอลำแพรวพราวแสง
ขอกำลังใจ จากแฟนทั่วแดน คน ฮักไป โดนโดนฝากทีมแพรวพราวแสงทอง เสียงทีมแพรวพราวแสงทองประคองใจไว้ ให้คู่กันแน่เด้อ
สวัสดีค่ะ
จากกี่เดือนปีให้มีกันเสมอเชื่อไว้ในเด้อวงแพรวพราวแสงทอง จะเป่าปล่อยหามีงานโชว์จอ แน่นๆคือข้าวเหนียวมันใหญ่คือป่าตอนพอใส่เทใจมาแน่เสียงคำทีผ่านลำโพงเพลงแห่ ให้หลานการสืบสานต่อมาแม่เทพผู้เป็นนางฟ้าให้ซอยบังลูกไป งานแล้วพราวพราวสุดใจเมื่อนี้สิเป็นจังใจสิกล่อมใจบ่ถอย ทีมแก้วแสงทองให้แฟนจับจองไว้เป็นนัมเบอร์วันให้ยืนหนึ่งอยู่วงการสืบสานตำนานหมอลำตลอดไป ทีมแก้วแสงทองให้แฟนประคองกอดไว้ในใจ ขอพลังเอฟซีทั่วไทยเชียร์ไว้สุดใจให้เป็นที่ใจ อยู่เคียงเธอด้วยเสียงลำและเสียงเพลงยังเป็นกันเองบ่ให้ว่าเป็นหัวใจ เอาแล้วมาตอนฝากแฟนๆที่มา ก็คนรักฉันไม่ให้แฟนได้โม
ขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องอรุณด้วยนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี โอ้โห
ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากแม่ๆด้วยนะครับ
ลมคือแห้งเถอะบัดนี้
อากาศดีครับพี่หมี
อากาศดีมากเลยนะคะ
อากาศดีมากเลย
ลมเย็นจอยจอย
เออ
เออว่าซ้ำนี่ละ
คือเข้ามายังก่อนลมบอย
ลมวอยวอย
พัดทามอยวีวี
ขอบคุณคุณแม่ครับ
พัดหมออ้อย
ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกกำลังใจ ที่มอบให้ศิลปินของเฮาแพรวพราวแสงทอง
คุณแม่ ขอบคุณแม่อุ้ยค่ะ
ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวง คือกำลังใจให้กับชาวทีมงานของเฮา
ปาด ออกมารอบนี้
ว่าจังไหนแม่
พี่น้องหลายกวกเรา
อย่ามายืนต่อดากกันสิ
ทำไม
แล้วมายืนซ่อนกันทำไมเนี่ย
ตัวเองลงไปข้างล่างเพิ่งขึ้นมา
บังไว้กับบ่มีดอกรุ่นนี้
ทำไมถึงจะไม่มี
ผู้ใหญ่หลาย
เอาพี่น้องขาประชาสัมพันธ์อีกรอบนึงนะหาม
ว่าจังไหนแม่
ผู้ใดอยู่ภายรอบนอกที่พัดได้ซื้อบัตรจองตั๋ว
เฝ้าซื้อมาซื้อตั๋วเข้ามา
ผู้ลังคนได้หาม
ว่าจังไหน
นั่งอยู่ข้างเวทีเฮานี่ละ
<laughs> ซองยังนี่บอก
ทั้งซองกับทั้งนั่งกินหมูกระทะอยู่ ควันวือวือขึ้น
หมอลำกะหิวบ่นี่
หิวได้บัดนี่
ไปเอาเงินเขากินเนาะ
ไอ้น้ำมูอยู่ติแม่ ขอบพระคุณค่ะอุ้ย
คุณ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณแม่ขอบคุณนะครับ
โอ้ย
เอาหนูก็ได้อยู่ขอบคุณค่ะ
เอารายงานตัวกับพี่กับน้องเฮาเริ่มต้นท่านแรกของเฮาบู๊บักส่งไปแต่เสียบเลยแม่
เออมาแลกกินน้ำกันคือเก่าเหรอน้อง
ไปคิดอยาก
เออเอิญแต่บอกฮอดนาเด้อ
เออแม่ข่อยก็เอิ้นอยู่
หนีผู้ไรเฮียนเขาเบาๆกันดอก
สวัสดีครับ ผมตาสาธุแสงทองครับ ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณมาลัยด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ แอปเปิลนะครับ จากพี่สาวคนสวยนะครับ ขอบคุณ บักสม พี่สาวคนสวย ยจะมันหลายอัน
เออหลายอันท่านยางขอบคุณครับ
พี่น้อง ขอบคุณนะครับพี่ฟ้าคนสวยด้วยนะครับขอบคุณบ้านฮักไอ้เต้าบ้านะครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณมาลัยจากพี่นพดลนะครับขอบพระคุณมาลัยจากบ้านฮักหนุ่มรนทด้วยนะครับมาให้กำลังใจตลอดเลยนะครับขอบพระคุณครับ
ครับ ครับผม
สวัสดีค่ะ พี่หมีนันทิดา